ตัวอย่างโจทย์ข้อที่ 19 โจทย์ข้อนี้บอกว่านาย A ยืนอยู่บนตึกสูง 20 เมตรครับ มาดูที่ภาพตรงนี้นะ นาย A ก็คือสีม่วงๆตรงนี้นะครับ ยืนอยู่บนตึกสูงตรงนี้ 20 เมตร และนาย B ยืนอยู่บนตึกสูง 45 เมตรครับนาย B ตรงนี้ก็สีออกน้ำตาลส้มๆเนี่ยอยู่บนตึกสูงตรงนี้ 45 เมตรครับ โจทย์บอกว่าถ้านาย A ขว้างลูกบอลไปในแนวระดับด้วยความเร็ว 6 เมตรต่อวินาที นี่นะครับคือลูกบอลของนาย A เนี่ยขว้างมาด้วยความเร็วในแนวระดับคือชี้มาทางด้านขวามือตรงนี้ 6 เมตรต่อวินาทีครับ โจทย์เขาถามว่านาย B จะต้องขว้างวัตถุออกไปในแนวระดับด้วยความเร็วกี่เมตรต่อวินาที ตำแหน่งที่วัตถุของนาย A และวัตถุของนาย B กระทบพื้นเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งเดียวกัน นะตรงนี้ก็คือลูกบอลหรือวัตถุของนาย B ที่ขว้างออกมาทางด้านซ้ายตรงนี้โจทย์อยากรู้เขาว่า U B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ที่เขียนสัญลักษณ์เป็น UX เนี่ยคือเป็นความเร็วในแนวแกน x ของ B ตรงนี้โจทย์อยากรู้ครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะโจทย์ข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำการ คำนวณของแต่ละวัตถุก่อนนะครับเลือกว่าเราจะคำนวณวัตถุไหนก่อนเดี๋ยวพี่จะคำนวณบนวัตถุ A ก่อนนะพี่จะหาเวลาที่วัตถุ A เนี่ยใช้ในการเคลื่อนที่ตกถึงพื้นนะครับเนี่ยจะคำนวณว่าจากตรงเนี้ยมันเคลื่อนที่ปื๊ดมาถึงตรงนี้มันใช้เวลา t เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งสมการในแนวแกน y ครับและนี่ก็คือสูตรในแนวแกน y ที่เราจะต้องใช้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเรารู้ข้อมูลอะไรในแนวแกน y ของวัตถุ A บ้างครับมาดูที่ความเร็วต้นก่อนรู้ไหมความเร็วต้นในแนวแกน y ของวัตถุ A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ นะถ้าเราขว้างวัตถุออกมาในแนวระดับแบบนี้เราต้องรู้เองนะครับว่าความเร็วต้นในแนวแกน y ของ A จะมีค่าเท่ากับ0นะ ต่อมารู้อะไรอีกครับ นะถ้ามันอยู่บนตึกสูงแบบนี้เราก็รู้ว่าเวลา การกระจัด ของวัตถุที่เคลื่อนที่จากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยมันคือเวกเตอร์ที่ลากจากจุดเริ่มต้นมายังจุดสุดท้ายแบบนี้นะครับ sy ของ A เรารู้มีทิศลงขนาด 20
น้องๆสามารถสั่งซื้อเอกสารประกอบการเรียนใน YouTube สอบถามเรื่องเรียนพิเศษ และคอร์สเรียนต่างๆ ได้ที่ LINE Yuzututor นะครับ หรือจะติดต่อมาที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ก็ได้นะ
รู้อะไรอีกครับรู้ว่าตลอดการเคลื่อนที่ความเร่งมีทิศลงขนาด 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะ โอเคเอาไปเลือกสูตรได้แล้วครับเรารู้ S รู้ U รู้ A หา T ใช้สูตรไหนครับ S U A T ก็สูตรที่ 3 ตรงนี้ถูกไหมครับเราก็ก๊อปมา S เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at ยกกำลังสอง ต่อมาก่อนแทนค่าต้องกำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางครับ ข้อนี้พี่ให้ทิศลงเป็นบวกแล้วก็ทิศขึ้นเป็นลบนะครับ แทนค่า sy ก่อนครับ sy ของ a มีทิศลงขนาดเท่ากับ 20 ลงเป็นบวกก็เลยแทนค่าเป็น 20 เท่ากับ uy มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ uy ของ a มีค่าเท่ากับ0ดังนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนเป็น0นะครับ บวก1ส่วน2 ay คูณกับ t ยกกำลัง2 ay มีทิศลงลงเป็นบวกแล้วก็ขนาดของมันคือ 10 ก็เป็น1ส่วน2คูณ10นะคูณกับ t ที่เราอยากจะรู้ยกกำลัง2ครับ นะคิดเลขออกมานะ จะได้ t ของ a เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2 วินาทีนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาคำนวณหาตำแหน่งที่วัตถุ A เนี่ยตกถึงพื้น คือเราอยากจะรู้ว่า ระยะ sx ของ A ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะถ้าจะหาไอ้นี่ต้องคำนวณในแนวแกนไหนครับ ในแนวแกน x ถูกไหมซึ่งในแนวแกน x ก็มีสูตรเดียวก็คือ sx เท่ากับ ux คูณ t นะ โอเค เรารู้ข้อมูลอะไรบ้างครับตรงนี้ เรารู้ ux ไหม รู้นะ ux ของ a มีค่าเท่าไหร่ครับ โจทย์บอกมามีค่าเท่ากับ 6 เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ ส่วน t ของ a ก็คำนวณมาแล้วก็แทนค่าเข้าไปก็จะเป็น6คูณ2ได้ 12 เมตรครับ ได้ sx ของ a แล้วนะคือ 12 เมตร ต่อมาเดี๋ยวจะมาคำนวณของวัตถุ b นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาหาเวลาที่ b ใช้ในการเคลื่อนที่ตกลงมาถึงพื้นว่าตั้งแต่โยนลงมาเนี่ยปื๊ดถึงพื้นตรงนี้ใช้เวลาเท่ากับเท่าไหร่ นะก็ตั้งสมการในแนวแกน y ครับ สูตรที่ใช้คำนวณก็จะมีสูตรในแนวแกน y ก็เหมือนเดิม โอเคต่อมาก่อนที่จะเลือกสูตรเราก็มาดูว่าเรารู้ข้อมูลอะไรในแนวแกน y ของเจ้า b บ้าง นะครับ เราก็รู้ว่าความเร็วต้นในแนวแกน y ของ b มีค่าเท่ากับ0นะครับ รู้อะไรอีกครับ ถ้าตึกมันสูงอย่างเงี้ยเรารู้แน่ๆว่าการกระจัดของตรงเนี้ยมีทิศลง sy ของ b เนี่ยมีค่าเท่ากับ 45 เมตร รู้ความเร่งนะดังนั้นเรารู้ s รู้ u รู้ a เราจะหา t เราก็ใช้สูตร 3 เหมือนเดิมนะครับ s เท่ากับ ut บวก1 2 at ยกกำลัง 2 ให้ลงเป็นบวกขึ้นเป็นลบครับ เอามาแทนค่า sy ของ b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ทิศลงเป็นบวกขนาด 45 ก็แทนเป็น 45 เท่ากับ นะ uyb เป็น 0 นะครับพจน์นี้1ส่วน2 at กำลัง2ครับ a ทิศลงมีขนาดเท่ากับ 10 ก็เป็นบวกนั่นก็เป็น1ส่วน2คูณ10คูณ t ยกกำลัง2คิดเลขออกมาจะได้ t ของ b เท่ากับ 3 วินาทีครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาคำนวณ ในแนวแกน x ของ b นะครับ ก็จะในแนวแกน x ก็มีสูตรเดียวก็คือ s เท่ากับ ut นะ sxb มันคือระยะความยาวตรงนี้นะครับ ระยะความยาวตรงนี้หาได้ไหมครับ ดูจากรูป ทั้งหมดตรงนี้ 39 ส่วน SXA ตรงนี้ยาว 12 ครับ ดังนั้นตรงนี้เป็น 39ลบ12 คิดเลขออกมาจะได้ 27 เมตรครับ เอาแทนค่าเข้าไปเป็น 27 เท่ากับ UXB ก็คือสิ่งที่เราอยากจะรู้ครับ คูณกับ TB TB ตรงนี้หามาแล้วคือ 3 แทนค่าเข้าไปครับ จะได้ ความเร็วต้นในแนวแกน x ของ b มีค่าเท่ากับ 9 เมตรต่อวินาทีครับ ดังนั้นนะครับตอบข้อ 1 เนาะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ติด้วยนะครับ ขอบคุณครับ